สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์โฆษณาของฮาตาริกันนะคะ
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก ยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่ ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก ยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่ ยักษ์ใหญ่ร้อนเล็กๆ ยักษ์เล็กร้อนใหญ่ๆ ไม่ ฮาตาริ มีตั้งแต่ไซยักษ์เล็กไล่ไปถึงไซยักษ์ใหญ่ ยักษ์เล็กพัดยักษ์ใหญ่ ยักษ์ใหญ่พัดยักษ์เล็ก ใหญ่ยักษ์แรงเยอะ ฮาตาริ
Product พัดลม พัดลมที่มีดีไซน์ทันสมัย มีขนาดที่หลากหลาย การเลือกใช้วัสดุที่มีความทนทาน Price ฮาตาริใช้กลยุทธ์การตั้งราคาให้เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมาย ที่เป็นทั้งผู้บริโภคที่มองหาความคุ้มค่า และกลุ่มที่ให้ความสำคัญกับดีไซน์ และการเสนอโปรโมชั่นส่วนลดต่างๆ สำหรับช่องทางการจัดจำหน่ายของฮาตาริ ก็มีทั้งเว็บไซต์ของฮาตาริเอง และก็แพลตฟอร์มที่เป็นโซเชียลมีเดีย ตัวแทนจัดจำหน่ายของร้านต่างๆ ที่มีความสะดวกสบายและเข้าถึงง่าย สำหรับโปรโมชั่น ฮาตาริใช้แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียทางโทรทัศน์ YouTube ในการโปรโมทสินค้า และสร้างการรับรู้กลุ่มเป้าหมายที่มีอิทธิพล ด้านการดูแลสุขภาพมารีวิวสินค้า หรือสร้างคอนเทนต์เกี่ยวกับการเลือกใช้พัดลมให้เหมาะกับบ้านหรือเหมาะกับตัวบุคคล ฮาตาริให้ความสำคัญกับการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าผ่านการตอบสนองที่รวดเร็ว ผ่านโซเชียลมีเดีย การฝึกอบรมทีมงานให้ความรู้และทักษะในการสื่อสารกับลูกค้าอย่างมืออาชีพ ฮาตาริยังคงคำนึงถึงการสร้างภาพลักษณ์ที่ชัดเจนในทุกช่องทาง การทำงานร่วมกับร้านค้าออนไลน์ที่มีการออกแบบที่สวยงามและการจัดวางสินค้าที่สะดุดตาเพื่อดึงดูดลูกค้าตั้งแต่แรกเห็น การใช้เครื่องมือวิเคราะห์ข้อมูล Google หรือโซเชียลมีเดียเพื่อวัดผลทำการตลาดและการตอบสนองจากลูกค้า ใช้ข้อมูลเพื่อสำหรับปรับปรุงกลยุทธ์การตลาด หรือการสำรวจความคิดเห็นของลูกค้าเพื่อปรับปรุงผลิตภัณฑ์และบริการ กลยุทธ์ทางการตลาดดิจิทัล เพื่อสร้างการรับรู้ในตลาดและเชื่อมต่อกับกลุ่มเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ นี่คือกลยุทธ์หลักที่ฮาตาริใช้ในการตลาดยุคดิจิทัล เพื่อสร้างการรับรู้และกลุ่มเป้าหมายให้กับแบรนด์ ฮาตาริใช้แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียและโปรโมทสินค้าและการสร้างการรับรู้ให้กับกลุ่มเป้าหมาย โดยเน้นทั้งภาพลักษณ์ของแบรนด์ และก็ตัวของผลิตภัณฑ์ วัตถุประสงค์ทางการตลาดของฮาตาริ เครื่องใช้ไฟฟ้าพัดลม มีการใช้ส่วนผสมทางการตลาดยุคดิจิทัลที่หลากหลายเพื่อสร้างการรับรู้ของแบรนด์และขยายฐานลูกค้า มีหลายประการที่มุ่งเน้นการสร้างความแข็งแกร่งและการเติบโตในตลาด ฮาตาริมุ่งหวังที่จะสร้างการรับรู้แบรนด์ในตลาดให้มากขึ้น โดยเฉพาะในกลุ่มผู้บริโภคที่ยังไม่คุ้นเคยกับแบรนด์ ข้อความที่แบรนด์ต้องการสื่อถึงผู้บริโภค แบรนด์ต้องการสื่อว่าสินค้าของแบรนด์มีความหลากหลายไซส์ ตั้งแต่ไซส์เล็กถึงไซส์ใหญ่ มีพลังลมพัดที่แรงและทรงพลัง การแนะนำวิธีเลือกขนาดพัดลมที่เหมาะสม